สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Before the Match นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ตัวเลขวันวันที่กับเดือนนี้ศุกร์ สิบสาม ใช่ไหมวันศุกร์ สิบสาม นะครับผมก็อ่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before the Match นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งครับสำหรับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากที่ สอง สัปดาห์เกือบ สอง สัปดาห์นะที่เบรกให้กับทีมชาติไปนะครับผมแล้วก็ เชลซีไม่เคยทำให้เราผิดหวังหรือเหงาเลยนะครับผมเพราะว่า ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าของทีมนะครับผมใครอยากจะตามรายละเอียดอะไรก็ไปติดตามช่องอื่นๆแล้วกันนะผมเพราะว่า ผมมองว่าโฟกัสในสนามแล้วกัน นะครับ นะก็ ไม่อยากจะไปวุ่นวายแล้วกันว่าภายในคือก็จัดการกันเอาเองอะต้องเคลียร์กันให้ได้ไม่งั้นทำให้ คือ จะใครจะซื้อหุ้นได้หรือใครจะชนะใครจะอะไรยังไงกับเกมเกมนี้อะนะ สิ่งที่เสียหายคือสโมสรครับ ไม่ใช่ตัวเอ็กบารี่หรือทอตโบลี่เลยนะ คือสโมสรเสียหาย สถานเดียวเลยครับ ไม่มีคำว่า win-win หรือว่า อ่า อ่า zero sum game นะมันจะเป็น negative sum game จริงๆนะครับผม negative อะมุมลบกับสโมสร เข้าใจใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะ บทบาทต่างๆหรือ ปรัชญาหรือความคิดที่อยากจะจะทำทีมเชลซีอะไรประมาณนี้ครับไม่ว่าจะแง่ไหนของทั้งสองฝ่ายอ่ะ มันก็มีข้อดีข้อดีข้อเสียทั้งข้อเสียทั้งคู่ครับไม่ใช่ข้อเสียข้อดีข้อเสียทั้งคู่ ไม่มีใครที่ ดีเลยไม่ใช่นะครับ อย่างแนวคิดของท็อดโบลี่อันหนึ่งที่ เขาเผยออกมาที่ตามสื่อเขาบรีฟมากันนะครับ ก็คือ เขาอยากได้ แกน อยากดึงนักเตะที่เป็นสตาร์ที่แบบ มาเป็นแกนหลักของทีมแล้ว จ้างผู้เชี่ยวชาญพิเศษในด้านนั้นๆเข้ามาแล้วก็ให้เขาทำงานไปโดยที่เจ้าของทีมไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย ผู้บริหารเนี่ยไปยุ่งเรื่องนอกสนามไปส่วนเรื่องผลงานหรือเรื่องฟุตบอลหรืออะไรเงี้ย ก็ให้ บรรดาคนที่เป็น special จริงๆอ่ะ กับ กับ ตรงนั้นๆอ่ะในด้านนั้นๆอ่ะ ก็คือให้ทำงานไปครับ เออเพราะว่าเขาจะเข้าใจฟุตบอลได้ดีกว่าผู้บริหารแน่นอนอยู่แล้วครับ นะส่วนเอ็กบารี่เขาอยากจะ แบบ อยากจะมีส่วนร่วมอยากจะพูดคุยอยากจะนู่นนี่มันก็ดีครับแต่ว่ามันอาจจะเกินไปนิดนึง แล้วก็การลดเพดานค่าเหนื่อยก็ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีต่อสโมสรนะการเงินเชลซีแทบจะไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเลยในเรื่อง พี เอส อาร์ คือแบบเราไม่ต้อง สุ่มเสี่ยงหรือหมิ่นเหม่ที่จะโดนตัดแต้มหรือโดนลงโทษจากพรีเมียร์ลีกไม่ต้องกลัวครับแต่ว่าตอนนี้ไอ้สิ่งที่ น่าจะเป็นห่วง ระดับหนึ่งเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ พี เอส อาร์ ของเอ้ย Financial Fair Play ของ ยูฟ่า นะครับเราเล่น Conference League อะ ยังไงมันก็ต้องอยู่ในความดูแลของ ยูฟ่า อยู่แล้ว นะครับอาจจะมีปัญหาแต่ไม่รู้ว่าจะ ส่งผลร้ายขนาดไหนแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปว่ากันในส่วนตรงนั้นไปนะครับผมเพราะว่า เรามาดูในเกมวันเสาร์นะครับเตะเวลาแปลกดีนะสำหรับ เชลซีนะบุกไปเยือนบอร์นมัธนะครับเป็นนัดที่สี่นะในพรีเมียร์ลีกครับจะบุกไปเยือนนะแล้วก็เตะกันตีสองนะครับวันเสาร์นะครับไม่อย่าหลงเวลานะครับวันเสาร์นะคืนวันเสาร์ตีสองนะครับ นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเชลซีไปเล่นเวลานั้นทำไมก็ไม่รู้ผมไม่ทราบนะครับ เพิ่งเห็นเหมือนกันนี่แหละ ถ้าเป็นวันศุกร์หรืออะไรเงี้ยวันธรรมดาจะไม่ว่าครับแต่วันธรรมดาเนี่ย คือบางทีมันเป็นคืนวันจันทร์อย่างเงี้ย เข้าใจไหมอย่าเตะตีหนึ่งตีสองเนี่ยแต่นี่กลายเป็นว่าวันเสาร์เตะตีสองนะครับ ก็ ถ้าใครได้ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างแต่ว่าถ้าวันหยุดอาจจะ ส่วนใหญ่น่าจะได้ดูกันนะครับแต่ถ้าไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมพูดรายละเอียดในเกมมาแล้วกันว่ามันเป็นยังไง นะครับสำหรับเกมที่เชลซีจะบุกไปเยือนบอร์นมัธนะครับเกมลีกนัดที่สี่นะ โอเคเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของมาเรสกานะพูด กับนักข่าว นะครับอะไรบ้างประเด็นก็มีพอสมควรเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมยกมา ไม่ได้ทุกคำพูดแล้วกันนะครับผมก็เป็นคำสัมภาษณ์ บางส่วนอะไรแบบนี้นะครับคือไม่ได้แบบว่าเหมามาทั้งทุกคำพูดที่มาเรสกาพูดกับนักข่าวนะครับโอเคเริ่มแรกเนี่ยคือคือเรื่องตำแหน่งของเอนโซ เฟร์นันเดสนะครับ คือนานๆกลับมาทำคลิปทีนี้ก็อาจจะพูดพูดผิดๆไปบ้างก็ขออภัยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้จะ มันจะเริ่มถี่ใช่ไหมแข่ง แบบ เดี๋ยวมีคาราบาวกลางสัปดาห์อีกนะครับแล้วก็แบบคล้ายๆแบบ สัปดาห์นึงแข่งแบบ สัปดาห์กลางสัปดาห์สัปดาห์กลางสัปดาห์อย่างนี้เลยมันก็น่าจะได้มาพบกับแฟนๆเชลซีบ่อยขึ้นแล้วก็ เดี๋ยวคลิปอะไรต่างๆผมก็จะไล่ๆทำไปแล้วกันเพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้มันต้องยอมรับว่าไม่ค่อยมีเวลาจริงนะครับผมเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวกลับมาเจอเพื่อนๆอีกทีนึงคือซีซั่นเปิดเนี่ยผมจะจริงจังอยู่แล้วจะกลับมาแล้วก็มาทำคลิปอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับผม Academy of Blue เนี่ยรอแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามทำออกมาให้ได้ นะครับผมก็ หลายๆอย่างมันมีปัญหานิดนึงอะนะครับผมในเรื่องเทคนิคในเรื่องคลิปอะไรเงี้ยครับผมเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะทำออกมานะครับก็อ่ะเดี๋ยวไปว่ากันในบทสัมภาษณ์นะครับผมบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่า เรื่องเอนโซใช่ไหม มาเลสกาเขาบอกว่าตอนเนี้ยมันยากครับที่ จะมีนักเตะที่แบบสามารถเล่นเกมรุกได้เล่นเกมรับได้ใน คนคนเดียวกันอะในตำแหน่งเนี่ยอย่างไปยืนเนี่ยเอายกตัวอย่างอย่างอาร์เซนอลมีเดแคลนไรซ์อย่างเงี้ย ส่วน แมนซิตี้นี่มีกุนโดกันอ่ะแต่ก่อนมีแต่ ซีซั่นนี้คือย้ายมาอีกทีนึงมาฟรีคือตอนตอนแรกย้ายไปออกไปแล้วนะแต่ก่อนหน้าเนี้ย ที่เป๊ปใช้อ่ะก็คือใช้กุนโดกันคือสามารถสอดขึ้นไปยิงประตูขึ้นไปทำเกมรุกข้างบนได้แล้วก็ลงมาเล่นเกมรับมาช่วยโรดี้อะไรก็แล้วแต่นะครับผมประมาณเนี้ย นะครับ ตอนเนี้ย เชลซีคือพยายามหาสมดุลแล้วก็หาทางออกที่จะแก้จุดนี้นะครับผมในตอนนี้เนี่ยเอนโซเป็นคนเดียวที่เหมือนจะเล่นเป็นกลางรุกก็ได้ แล้วก็พอไม่มีบอลเนี่ย drop ลงมาเพื่อช่วยไกเซโดนะครับผมแล้วก็หาสมคือแบบทำให้มันมีความสมดุลในเรื่องเกมรับนะครับ แล้วก็ชุกูเมกานะครับผมมาเลสกาพูดในถึงชุกูเมกาว่าเขาชอบนะครับผมตำแหน่งมิดฟิลด์แต่เรามีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเยอะนะครับผมดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ย เขากำลังมองอยู่ว่าจะลงตำแหน่งไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคือหาทางอยู่ว่าจะสามารถสอดแทรก ทีมชุดใหญ่รุ่นพี่ๆยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับว่าจะสอดแทรกได้ไหมอะไรยังไงแต่ผมมองว่าแต่เกมไอ้พวกแบบ คอนเฟอเรนซ์หรือคาราบาวเนี่ยมีโอกาสลงนะครับสำหรับคานี่ชุกูเมกานะแล้วแต่นะครับผม แล้วก็พูดถึงซานโชนะครับ มาเลสกาเขาบอกว่าคือนักข่าวถามว่ามีมีโอกาสได้ลงเลยไหมเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยมาเลสกาเขาบอกว่าตัวเขาเองเป็นคนตัดสินใจเลือกนะเลือกสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการซ้อมครับซานโชเป็นหนึ่งในนักเตะในตำแหน่งปีกของเรานะผมมองว่า เขาเป็นในแบบที่ผมหวัง ตอนนี้มันเป็น เรื่องของเวลาเหมาะสมอะที่จะให้เขาลงสนามเพื่อ เพื่อความเหมาะสมอะในการเพื่อที่จะแบบเป็นโอกาสที่เขาจะได้ลงสนามแบบถึงเวลาที่เหมาะสมอะไรเงี้ยก็ น่าจะส่งลงอยู่แล้วสำหรับมาเลสกานะในกรณีของเจดอนซานโชนะครับ ส่วน ลิสเจมกับลาเวียคือลาเวียเนี่ยใกล้แล้วแล้วก็หวังว่าเกมหน้าก็คงจะเป็นคาราบาวนะเพราะว่ามันมีคาราบาวขั้นแล้วก็เกมลีกกับเวสต์แฮมนะครับ ก็เขาบอกว่าใกล้มากๆแล้วแหละหวังว่าจะลงเล่นในเกมถัดไปส่วนลิสเจมเนี่ยต้อง ขยายเวลาอีกไปนิดนึงนะครับผมมันก็คงจะตรงกับแมตต์ลอที่เคยรายงานว่าแบบลิสเจมอาจจะไม่ทันกับเกมบอร์นมัธนะครับผมก็เป็นจริงนะครับผมกับสิ่งที่แมตต์ลอเขารายงานไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องเจ้าของทีมครับมาถามถึงประเด็นครับในรอบสัปดาห์ก็คือเกิดประเด็นหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับผมมาเลสกาเขาบอกว่า พูดหลายครั้งนะครับ เราเริ่มต้นเริ่มต้นกันเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยเราก็รู้จักกันอยู่แล้วครับผมทุ่มเท อะไรไปกับอย่างอื่นเนี่ยมันก็ดูจะไม่คุ้มค่าคือแบบไปยุ่งเรื่องนอกสนามหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ยอมโฟกัสในสนามก็คือเหมือนกับว่ามันไม่คุ้มสำหรับตัวเขานะครับ ผมแค่โฟกัสในเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เท่านั้นพูดตรงๆครับสัปดาห์ที่แล้วผมก็โฟกัสที่เกมแล้วก็เตรียมตัวให้ดีที่สุดประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีการคุยกับทั้งคู่ไหม คู่กรณีครับทั้งเอ็กบาร์ลี่แล้วก็ทอดโบลี่มาเลสกาบอกว่าไม่นะตอนนี้ไม่ครับณปัจจุบันเนี่ย ไม่นะครับ เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยคุยกับโบลี่ตอนแมนซิตี้แล้วก็คุยกับเอ็กบาร์ลี่ไม่กี่วันก่อนนะครับ เอ่อผมได้คุยกับเขาแล้วทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยก็ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมสิ่งที่ มาเลสกาพูดนะครับ แล้วก็มองยังไงบ้างกับขุมกำลังเมื่อตลาดนักเตะมันผ่านพ้นไปแล้วนะครับมาเลสกาเขาบอกว่าผมรู้สึกโชคดีมากๆแล้วกัน เพราะเรามีนักเตะหลายคนที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งเป้าหมายทั้งหมดที่เรามอง หานั้น อยู่ที่นี่ทั้งหมดในแง่ของนักเตะที่แบบเราอาจจะไม่ได้มาเนี่ยเพราะว่าพวกเขาไม่เข้าเงื่อนไขของเราแบบคล้ายๆแบบเงื่อนไขเชลซีมีอ่ะแต่ว่ามันไม่เข้าเงื่อนไข นักเตะบางคนก็เลยมาไม่ได้มันก็น่าจะโยงไปถึงวิกเตอร์โอซิมเฮน นะครับ ประมาณนั้นมันก็อาจจะมีอีกคนก็อย่างไมเคิลโอลิเซ่อย่างเงี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยครับชื่อชื่อประมาณเนี้ยที่แบบเชลซีหลักๆผมว่าอยากได้สองคนนี้แน่ๆอยู่แล้วผมมองนะอยากจะเสริมสักคนนึงอ่ะหรือใครทั้งคู่อ่ะ นะครับแต่ว่ามันไม่ได้นะครับ ก็มันอาจจะ แบบมันแบบว่าแบบมันจะอาจจะมีมุมดีหรือมุมไม่ดีมุมเสียก็คือแบบประมาณว่าอ่ะเราไม่ได้แบบโอลิเซ่ที่แบบ เป็นปีกที่ทำเกมได้จ่ายบอลได้เอาง่ายๆแล้วกันแต่ส่วน อาจจะทำให้เรื่องดีเนี่ยพอไม่ได้โอลิเซ่มันอาจจะทำให้แบบมาดูเอเก้โชว์ฟอร์มได้ดีก็ได้อะไรแบบนี้นะครับมันก็ส่งผลดีต่อมาดูเอเก้นะที่จะพิสูจน์ว่าจะประจำการปีกขวาได้ต่อเนื่องได้ดีแค่ไหน นะครับ แล้วก็ มาพูดถึงเรื่องของเบนชีเวลนะครับผมมาเลสกาเขาบอกว่าก็จะหาทางออกร่วมกันนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ย้ายนะเพราะว่าแมตต์ลอก็บอกแล้วว่าคงไม่ได้ย้ายไป ลีกตุรกีเหมือนมีข่าวแบบประมาณว่าทีมมูรินโญ่ของอย่างเฟเนบาเช่เนี่ย เลเลอยู่ประมาณนี้นะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายนะครับน่าจะไม่ได้ย้ายแล้วก็หวังว่าจะมีชื่อ ในขุมกำลังพรีเมียร์ลีกนะครับผมสำหรับเบนชีเวลแต่ก็สุดท้ายมีนะ เท่าที่เห็นนะแล้วก็ประกาศเบอร์เสื้อไปแล้วด้วยนะครับผมก็ ดูว่าเจ้าตัวเนี่ยจะ ชนะใจมาเลสกาได้หรือเปล่านะครับผมกับการเล่นมา invert ข้างในเนี่ยแหละ ปัญหาตรงนี้ครับหรือว่าจะเป็น กองหลังตัวซ้ายอ่ะ เออเวลาเล่นเล่นเวลาบิวอัพหลังสามอ่ะ สามสองสี่หนึ่งอะไรเงี้ยคือตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นเขาก็หรือเปล่าแล้วก็ริวาคูวิวหุบมา ยืนเซนเตอร์คู่โฟฟาน่าหรือประมาณนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วแต่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ มาเลสกาเขาบอกว่า ก็จะคุยนะอย่างที่บอกตะกี้ก็จะหาทางออกร่วมกันเขาจะกลับมาลงซ้อมกับเราก็ได้แต่ต้องดูเราต้องดูต่อไปนะครับเพราะว่า ตอนนี้เขาไม่ได้ร่วมซ้อมกับเราละไม่ได้ร่วมซ้อมกับเราเลยนะครับเขาแยกซ้อมเพราะว่าตอนแรกเนี่ย ไอเดียที่คิดกันนะแผนแผนงานก็คือเขาต้องย้ายทีม นะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ย้ายก็ยังอยู่กับทีมที่นี่เขาอาจจะฝึกซ้อมกับเราก็ได้เขาสบายดีครับพูดตามตรงเขาไม่ได้ซ้อมกับเราผมเจอเขาเมื่อเช้านี้แล้วเขาก็สบายดี นะครับผมแล้วก็มาโลกุสโตเนี่ยคือยังลงเล่นไม่ได้แน่นอนนับในเกมวันพรุ่งนี้นะครับก็คือตอนนี้แบ็คขวาไม่มีนะครับก็อาจจะเป็นจอร์จอาเชมปงและที่เป็นดาวรุ่งอยู่ในทีมนะครับแต่มาเลสกาคงไม่ใช้อ่ะผมมองนะเออคงไม่ใช้ละน่าจะเป็นตัวอื่นแทนนะครับ เอ่อเรื่องการป้องกันลูก set play นะครับผมมาเลสกาบอกว่า เราก็ยิงประตูได้นะในลูก set play ลูกตั้งเตะ ไม่เพียงแค่ว่าเราจะต้องดูแบบเฮ้ยเราเสียประตูลูกตั้งเตะไปกี่ลูกอะไรยังไงนะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ต่อให้มี มีการเล่นวิธีการเล่นรับมือลูกตั้งเตะที่ดีที่สุดในโลกยังไงก็ต้องเสียประตูแน่นอนนะครับมันก็ต้องมีบ้างที่ต้องเสียประตูนะครับ แล้วก็ เรื่องความขัดแย้งของเจ้าของทีมเนี่ยที่เป็นข่าวอยู่รอบสัปดาห์เนี่ยจะรบกวนสมาธิคุณหรือเปล่ามาเลสกาบอกว่า นักเตะมีความเป็นมืออาชีพมากพอที่จะเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราควบคุมมันไม่ได้สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมโฟกัสที่นักเตะโดยตรงเลย นั่นคือการปรับปรุงพัฒนาสิ่งต่างๆนี่คือเป้าหมายหลักสำหรับพวกเราสำหรับผมแล้วก็ พวกเราทุกคนผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพูดตรงๆในแง่ของฟุตบอลนะเรากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง ผมยังใช้ช่วงเวลาเบรกทีมชาติเนี่ย ทบทวนเกมและเรื่องอื่นๆเหล่านี้ด้วย จริงอยู่ครับ เราเสียประตูในเกมกับพาเลสนะนะ แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่ว่ามันเป็นจังหวะแรกจริงๆที่คริสตัลพาเลซมีโอกาสและทำได้เลย นะครับ คือและเกมกับแมนซิตี้เนี่ยเราก็ไม่ได้แบบว่าทิ้งโอกาสไปเยอะมากมายเลยแต่ว่าเราทำไม่ได้แค่นั้นเลยนะครับมันก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะในตอนที่เราเจอกับแมนซิตี้ นะครับ คุณกำลังทำอะไรกับทีมอยู่ตอนนี้นะครับผมมาเลสกาบอกว่าเขาใช้ช่วงเวลาเบรกทีมชาติเนี่ยลองอะไรใหม่ๆทดลองอะไรใหม่ๆนะครับผม ในอนาคตที่สามารถเอามาใช้งานได้นะครับผมมาใช้การได้แผนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับรวมถึงทำงานเรื่องเกมรับเพื่อหาจุดสมดุลผมบอกไว้แล้วไงตั้งแต่ก่อนเบรกทีมชาติเกมก่อนหน้านี้นะครับ จุดอ่อนตอนนี้ของมาเลสกามันจะเป็นเรื่องเกมรับหลักๆผมมองงี้เลยนะเกมรับหลักๆก็คือแดนแดนสามไอ้แดนแดนสามแดนสี่ของเราอะแดนสามแล้วก็แดนอันตรายของเราไอ้ตรงพอคู่แข่งตัดเกมได้เนี่ยตรงกลางสนามเชลซีมักจะแบบ ไม่สามารถเบรกคู่แข่งได้แบบ แบบเป็นชิ้นเป็นอันอะแบบ เบรกได้เลยอะไรเงี้ยมันมันทำไม่ได้ บางทีจังหวะสองเชลซีก็เก็บไม่ค่อยได้อะไรประมาณเนี้ยพอเข้าใจมานึกภาพดูนะพอตรงกลางเนี่ยมันมีสองคนแล้วก็ข้างหลังสามหลังสามเนี่ยข้างบนตั้งสี่คนนะเกมรุกคือเกมรุกข้างบนเนี่ยมันต้องมีตัวบางคนที่แบบลงมาช่วยบ้างในตัวในในตอนที่ off the ball แบบ ทีมคู่แข่งเขาครองบอลริมเส้นอะไรเงี้ยเออเชลซีจะจุดอ่อนตรงเนี้ยคือพอริมเส้นปุ๊บก็จะกรูมามามาแบบมาลุมแย่งแต่บางที คู่แข่งแกะเพสได้จ่ายเข้ามาตรงกลางมันโล่งเลยครับมันคือสามารถ ทำให้คู่แข่งลำเลียงบอลไปเจอกองหลังทันทีอ่ะ มันเลยอันตราย เขาสามารถฉีกแบบส่งบอลไปทางด้านข้างสองฝั่งได้เลยอะไรเงี้ย บางทีพอ บางทีพอคู่แข่งตัดเกมได้ปุ๊บบางทีบางคนนักเตะบางคนมันไม่ไล่ต่ออะไรประมาณเนี้ยมันยังแบบว่าเฮ้ยไอ้เพื่อนไอ้ที่อยู่ตรงตำแหน่งนั้นก็จัดการสิว่ากูจะรอรับบอลเกมรุกอะไรประมาณเนี้ยเล่นเกมรุกต่อ มันไม่ใช่อย่างนั้นไงมันต้องช่วย นะครับ ดังนั้นเนี่ยแผนมาเลสกาเอนโซกับไกเซโดเนี่ยจะหนักที่สุดเลยนะสองคนเนี่ย ถ้ามาดูเอเก้หรือปีอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเนโต้เจ้าเฟลิกหรือใครก็แล้วแต่ไม่ได้ลงมาช่วยเกมรับด้วยอะไรเงี้ย เล่นเกมรับอ่ะเออเห็นไหมนั่นแหละ มันอาจจะทำให้สองคนเนี่ยลำบากมากแล้วกองหลังก็ต้องรับมือตลอดอ่ะ พอเข้าแดนอันตราย <coughs> ขออภัยนะ เสียงหายไปนิดนึง <coughs> พอในถึงถึงในแดนอันตรายอะไรแบบเนี้ย มันมันทำให้เชลซีมาเบรกไม่ค่อยได้อะไรแบบเนี้ยนี่คือจุดอ่อนที่ สามเกมในลีกที่ผ่านไปผมเห็นชัดเจนมากๆครับชัดมากๆเกมรุกก็ไม่ห่วงเลยครับแต่ว่าเกมรับ การจะ รักษาความสมคือความสม่ำเสมอนะผมพูดตรงนี้เลยนะครับ เกมรับสำคัญมากครับ แทบจะ หกสิบ สี่สิบ เลยเกมรุกสี่สิบเกมรับหกสิบเลย หลังบ้านแข็งแกร่งหลังบ้านรับมือหรือ จัดการได้อะไรเงี้ย เกมรุกมันแทบจะไม่ต้องอะไรมากเลยครับมันจะไม่พะวง นะครับแต่ถ้าแบบ มันยังเป็นอยู่อย่างนี้อยู่อะ ผมว่าเชลซีมันอาจจะเจอสถานการณ์ที่แบบอาจจะลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะครับมองอย่างนี้นะ แล้วก็เรื่อง แจ็คสันนะที่ขยายสัญญาอีกสองปีนะเพิ่มอีกสองปีเดิมเนี่ยมันสองพันสามสิบเอ็ดนะแล้วก็ขยายไปเป็นสองพันสามสิบสามนะครับ มาเลสกาบอกว่าเขา happy มากๆครับอันดับแรกเลยเนี่ย เขากำลังทำผลงานได้ดีมากเขากำลังทำผลงานได้ดีทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลนะครับก็อาจจะในมุมเขาอะนะแต่ว่า มุมแฟนบอลก็อาจจะแบบ มันติดขัดขัดยังไงไม่รู้อะนะความรู้สึกนะครับ เขาเป็นนักเตะประเภทที่มักจะทำประตูได้เสมอในเกมพรีเมียร์ลีกสามนัดแรกกับเราเนี่ยเขาก็ยิงประตูได้เราพอใจกับเขามากนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเรื่องสภาพร่างกายนะครับผมมาเลสกาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณต้องการแข่งขันเนี่ยคุณต้องหาจุดสมดุลที่เหมาะสมระหว่างเทคนิคกับความแข็งแกร่งของร่างกายแมนซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลต่างก็มีนักเตะที่แข็งแกร่งในเรื่องกายภาพ แต่ทีมของเราก็มีแบบนั้นเช่นกันนะครับ มันเป็นการเรื่องการยืนระยะนะครับอย่างอาร์เซนอลเนี่ยล่าสุดนะเสียโอเดการ์ดไปใช่ไหมนั่นแหละ แต่ว่าเขายังมีนักเตะคนอื่นๆที่แบบน่าจะเล่นทดแทนได้อะไรเงี้ยครับผมแต่ มิติเกมรุกเขาอาจจะลดลดลงไปผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะตัวหลักจริงๆของอาร์เซนอลที่เป็นหัวใจเกมรุกก็น่าจะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดในเรื่องการเก็บบอลกับเขาเขาจะไปเก็บบอลไว้กับตัวแล้ว จังหวะจ่ายอะไรเงี้ยนั่นแหละ ส่วนเชลซีเนี่ยคือ โคพาลเมอร์ยังไม่ถึงจุดนั้นนะเข้าใจปะความหมายของผมนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะอ่อนกว่าโอเดการ์ดขนาดนั้นแต่ว่า จุดตรงเนี้ยการตัดสินใจจ่ายอะไรเงี้ย บางทีมันอาจจะยังไม่เนี้ยบมากขนาดนั้นนะสำหรับโคพาลเมอร์นะบางจังหวะบางทีลากเองบางทีก็ยิงเองอะไรเงี้ยครับคือด้วยอายุแล้วแหละอายุเขาอะครับคือโคพาลเมอร์มันต้องแบบ เล่นไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งนะครับผมก็ จนกว่าจะเจอจนกว่าอายุจะมากขึ้นและเจอประสบการณ์ต่างๆมากขึ้นว่าเดี๋ยวมันก็จะเก่งไปเองนะสำหรับโคพาลเมอร์นะครับเดี๋ยวรุ่นน้องๆอย่างเอสเตวาลเคนดี้ปาเอสมานี่ก็ก็ต้องแข่งกันอะสนุกเลยนะครับผม อ่ะโอเค ไปดูรายชื่อนะครับ เบสผู้เล่นตัวจริงที่ WhoScored คาดเอาไว้นะครับผมเชลซีครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะผู้รักษาประตูเป็นน่าจะโรเบิร์ตซานเชสนะครับในเกมลีกนะแนวรับก็ กุสโตนี่ลงไม่ได้นะครับผมก็ คงจะ ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าจะเป็นใคร ดีซาซี่ไหมโฟฟาน่าโควิลคูคูเรย่าอย่างนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่นะครับผมกุสโตกะตัดออกไปนะคือ WhoScored เขายังไม่อัปเดตนะครับ ไกเซโดเอนโซนะครับแนวรุกมาดุยเก้พาเมอร์เนโตแล้วหน้าเป้าเป็นแจ็คสันแนวรุกสามคนเนี่ยผมว่าน่าจะจุดชุดนี้เลย นะครับผมหรือไม่อาจจะมีจาเฟลิกอาจจะมาสอดแทรกแต่ ผมว่าน่าจะเป็นเนโตออกสตาร์ทก่อนส่วนมูดิก็น่าจะสำรองยาวๆนะครับอาจจะเล่นบอลถ้วยก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนบอลมัดเนี่ย ผมเล็งไปที่สามคนนะในนี้ไม่มีคนหนึ่งนะน่าจะชื่อเอ่อ เซนิสเตล่านะครับผมลุยเซนิสเตล่า อ่าจัสตินไคเวิร์ดก็อย่าประมาทเขานะ นะครับสามแนวรุกเขาอะน่าสนใจเลยนะกับเอวานเนสันอย่างเงี้ยเนี่ย คืออาจจะเป็นจุดพลิกผันของเกมก็ได้อะจุดจุดคล้ายๆแบบเป็นอ่า ไม้ตายของบอลมัดก็ได้นะครับสามตัวรุกเนี่ยตาเวเนีย เตเมนโยจัสตินไคเวิร์ดเนี่ย สามตัวเนี่ย คือถ้าเชลซีจัดการได้หมด ไม่มีปัญหาเลยนะเพราะว่า เกมรับบอลมัดก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ถ้าเชลซีจัดการไม่ได้ มีปัญหานะครับ คือถ้าเรา เล่นได้ดีเหมือนกับตอนพาเลทแล้วกัน แต่ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้เขาอะ เราก็ไม่น่าแพ้นะครับแต่ถ้าเชลซีดันทะลึ่งเปิดโอกาสให้เขาแล้วเขาทำได้ อาจจะแพ้ก็ได้นะผมมองงั้นเลยนะต่อให้ฤดูกาลก่อนหน้านี้อาจจะชนะบ้างอะไรบ้าง แต่เกมเนี่ย เพราะว่าอย่าลืมนะครับบอร์นมัธยังไม่แพ้ใครนะชนะหนึ่งเสมอสองนะครับเสมอนิวคาสเซิลกับเสมอใครไม่รู้จำไม่ได้แหละและชนะเอเวอร์ตันนะน่าจะเวสต์แฮมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ที่รู้ว่าเสมอเกมนึงอ่ะเล่นในบ้านเจอกับนิวคาสเซิลแล้วเสมอ เห็นไหม คือเขาอาจจะมีโอกาสยิงทิ้งยิงขว้างแต่ว่าถ้าเขาทำได้ วันนั้นเข้าฝักขึ้นมาเนี่ย ก็อันตรายกับเชลซีนะเพราะเชลซีไม่ชอบนักเตะประมาณเนี้ย เวลาเจอ ถ้ารับมือได้ จัดการได้อยู่หมัด แล้วคุมเกมได้ ไม่มีปัญหาเลยครับ ชนะได้ แต่อยู่ที่เชลซีเองว่า คุณจะ ประกบ ตัวรุกเหล่านี้ของ ทางบอร์นมัธ ได้หรือเปล่าเขามีไพ่ตายคนนึงก็คือหลุยส์เตนิสเตล่าอะไรเนี่ย เพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยลงมา ป่วน เอเวอร์ตันแล้วก็ยิงทั้งยิงทั้งจ่ายเลยหลุยส์เซนิสเตล่า ก็คืออย่าประมาทแกผมพูดแค่นี้แล้วอย่าประมาท ประมาทก็ถึงแพ้นะครับต่อให้เป็นเกมเยือนก็ตามเกมในบ้านเนี่ยอาจจะอึดอัดกว่านี้ด้วยซ้ำนะถ้าแบบเล่นในบ้านเจอบอร์นมัธ อึดอัดกว่านี้อีกผมว่า เพราะเราต้องเปิดเกมรุกใส่แต่คราวนี้บอร์นมัธก็อาจจะมี มีหือมีอือบ้างรุกใส่บ้างอะไรบ้าง มันทำให้แบบเชลซีอาจจะมีช่องมีอะไรโจมตีได้อะไรแบบนี้แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอก ถ้ายังเล่นประมาทเหมือนเกมกับพาเลซแล้วเปิดโอกาส มันก็ไม่มีก็มันก็ไม่มีทางที่เชลซีอาจจะไม่ชนะ นะครับจะแพ้หรือเสมออยู่แค่นั้นแต่ถ้าเชลซีคุมเกมได้และได้ประตูเร็วด้วยแล้ว สม่ำเสมอแล้วรักษาสกอร์ไว้ได้มันก็ชนะครับแค่นี้เลยครับเกมรับเลยครับสำคัญ เดี๋ยวเกมเนี่ยผมจะดูเกมรับเลยครับ วันเสาร์วันพรุ่งนี้เนี่ย จะดูเกมรับเลยครับว่าเชลซีปรับปรุงดีขึ้นหรือยังนะครับผมยังไงก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในช่วง Before the Match นะครับเดี๋ยวยังไงก่อนจากไปนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่วงนี้เดี๋ยวจะมาพบกับเพื่อนๆบ่อยๆขึ้นแล้วกันนะครับผมถ้ามีเวลานะครับผมแต่ว่า ไอ้ก่อนเกมอะไรเงี้ยมาแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าคลิปอื่นๆอะไรเงี้ยอย่าง Academy of Blue อะไรเงี้ยอาจจะ พยายามมานะครับผมว่าจะเป็นนักเตะคนไหนบ้างอะไรบ้างนะเพื่อให้แฟนๆเชลซีได้รู้จักนะครับผมสำหรับนักเตะ Academy ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ในเกม ในช่วง Before the Match เกม พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างบอร์นมัธกับเชลซีที่จะเตะในคืนวันเสาร์เวลาตีสองนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ